สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ก้อยกันกวีค่ะ มาดูดวงให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ซึ่งชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ สิบหก กันยาค่ะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีสิงห์นะคะ ก็เราจะดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพค่ะ เราจะใช้ไพ่ยิปซีมาประกอบในคำบรรยายค่ะก็ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ ก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ท่านเข้ามาชมการดูดวงกับกับอาจารย์ก้อยนะคะ ถ้าท่านถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก้อยในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มว่า จะเกิดอะไรขึ้นในเดือนกันยายนค่ะ หยิบมาไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่จักรพรรดิค่ะ ไพ่จักรพรรดิเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จ เป็นเดือนแห่งความโชคดี ท่านจะมีความสุขสดชื่น ท่านอาจจะได้ข่าวดี มีความโชคดีในด้านของการลงทุนนะคะ ได้ผลกำไรที่ดี และท่านจะมีชื่อเสียงค่ะ คนที่ไม่เข้าใจท่านจะหันกลับมาเข้าใจท่าน และตัวท่านเองก็จะมีเหมือนกับมีพลัง มีศักยภาพนะคะ เวลาจะพูดจะขอความช่วยเหลือจะขอความร่วมมืออะไร ท่านก็จะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ด้วยผลบุญของชาวราศีสิงห์ชอบเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะ ตัวท่านเองก็จะรู้สึกว่าเป็นผู้ที่ส่งอิทธิพลนะคะ หรือเอ่อจะทำให้คนน่ะหันกลับมาชื่นชมแล้วก็นับถือเชื่อใจท่านได้มากขึ้นค่ะ เรื่องของการงานค่ะ แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนตัวท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ที่ถ้าทำงานในองค์กรท่านอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ไปประจำที่องค์กรอื่น หรือแผนกอื่น แล้วทำให้ท่านเอ่อ เอ่อมีการเตรียมงานได้เป็นอย่างดี ท่านจะได้รับการตอบรับที่ดี หรือแม้แต่กิจการค้าขายหรือไปเอ่อประประชาสัมพันธ์ หรือไปติดต่อลูกค้า ท่านก็จะได้รับออเดอร์ ได้รับการปิดจ็อบที่ดีค่ะ แปดไม้เท้าถือว่าการงานในช่วงเดือนสิง เดือนกันยายนนะคะ ของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นค่ะ ในขณะที่ หัวหน้านะคะ จากที่ไม่ค่อยเข้าใจท่านนะคะ ก็หันกลับมาเข้าใจและก็สนับสนุนท่านมากขึ้นค่ะ ก็ถือว่ามีความโชคดีอีกนะคะ และก็ท่านใดที่หางานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ตัวเองชอบ หรือบางที ผู้ใหญ่นะคะก็ดึงไปทำงานด้วยหรือบางครั้งสิบถ้วยจะจะบอกเหมือนกับบางท่านอาจจะลาออกไปทำงานให้กับครอบครัวนะคะผลประโยชน์ก็ผลประกอบการก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงช่วงเดือนกันยาเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์หน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นนะคะเพียงแค่จะต้องอดทนแล้วก็วางแผนการทำงานให้ดีๆท่านจะได้ผลประโยชน์ตามที่ท่านต้องการค่ะ ท่านที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะไพ่หยิบมาอีกเป็นเจ็ดเหรียญค่ะกิจการส่วนตัวก็ยังมีความมั่นคงดีค่ะกิจการด้านของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือเรื่องของที่พักอาศัยนะคะหรือแม้แต่อาหารการกินนะคะก็ยังมีความโดดเด่นนะคะตัวท่านเองช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายค่ะไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่ว่าอาจจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆหรือประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะแล้วตัวท่านเองจะมีลูกค้าเข้ามาเพิ่มขึ้นค่ะ เรื่องของการเงินค่ะสามถ้วยนะคะเดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีความโชคดีค่ะการเงินบางทีได้จากการติดต่อประสานงานนะคะสามถ้วยบางครั้งจะมีข่าวดีหรือมีช่องทางในการทำธุรกิจเพิ่มขึ้นหรือบางทีสามถ้วยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อทั้งงานประจำหรือรายได้เสริมนะคะท่านใดที่ให้คนยืมเงินไปก็จะมีคนนำเงินมาคืนท่านนะคะและสามถ้วยบางครั้งจะเกี่ยวข้องกับการได้โชคลาภการเสี่ยงโชคแบบเอ่อ มีความโชคดีค่ะแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะในขณะที่ใบต่อมาอีกนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะบางท่านก็มีเกณฑ์ขยับขยายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะหรือได้มรดกนะคะจากครอบครัวนะคะถือว่าเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะการงานการเงินค่อนข้างที่จะ ตีตื้นขึ้นมาดีค่ะค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะแต่ก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆค่ะ คือถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆก็งดการลงทุนไปก่อนจะดีนะคะ แต่เรื่องของครอบครัวนะคะครอบครัวญาติพี่น้องสี่ดาบสี่ดาบอันนี้ตัวท่านเองอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของเครือญาติที่เป็นการป่วยเรื้อรังอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็การต้อง ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือญาติพี่น้องบางบางคนนะคะที่เขามีปัญหาในด้านของการทำธุรกิจที่ที่ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ด้านของอุปสรรคนะคะหรือข้อควรระวังค่ะ อันนึงนะคะหกเหรียญหกเหรียญก็ต้องบางทีก็อึดอัดใจกับเรื่องของการถูก คนมาขอพึ่งพาอาศัยนะคะแต่ก็ทำด้วยความเมตตาค่ะแต่อีกอันนึงก็จะบอกได้ว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของคดีความหรือเรื่องของ ข้อพิพาทเรื่องการเงินนะคะเดือนกันยายนชาวราศีสิงห์ก็หันมาปรับความเข้าใจหรือประนีประนอมยอมความกันได้นะคะ เรื่องของครอบครัวค่ะเก้าถ้วยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์บางทีชาวราศีสิงห์จะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองหรือบางทีก็อาจจะกลายเป็นว่าตัวท่านเองอาจจะมีคู่ครองที่อายุมากกว่านะคะในขณะที่คู่ครองของท่านนะคะก็เป็นคนใจร้อนหรือว่าช่วงนี้คู่ครองอาจจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะต้องไปทำงานเดินทางไปติดต่อนะคะติดต่อการทำงานติดต่องานเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการระแวงการหึงหวงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆค่ะ เรื่องของครอบคนคนโสดค่ะคนโสดบางทีก็อาจจะ เจอคนที่ถูกใจนะคะแต่ว่าคนที่เราถูกใจก็ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีสถานภาพที่เพิ่งจะเลิกลากับคนรักของเขานะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะกลับกลายเป็น รักนั้นมีปัญหาในด้านของ คนเก่าของเขาหรือของเธอคนนั้นอาจจะกลับมาทำให้คนโสดเนี่ยความรักยังไม่โดดเด่นนะคะยังยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้ตอนนี้เพราะฉะนั้นตัวท่านเองคนโสดก็อย่าเพิ่งไปปักใจอะไรมากมายนะคะเพราะว่าอันนี้ไพ่เดอะเดทเนี่ยก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่อ่ะคนที่ท่านคุยด้วยเนี่ยเขาจะต้องไปแก้ไขปัญหาเขาก่อนนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพ The Empress นะคะตัวท่านเองอาจจะสุขภาพแข็งแรงดีแต่ว่าด้วยที่มีความรู้สึกมีภาระหรืออันนึงก็คือ กลายเป็นที่พึ่งของทุกๆคนเป็นห่วงเป็นใยทุกๆคนก็ทำให้ค่อนข้างที่จะพักผ่อนน้อยนะคะก็ระมัดระวังเรื่องของความเครียดสะสมการนอนไม่เพียงพอ อาหารการกินอาจจะมีปัญหาท้องเสียท้องผูกได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ระมัดระวังเรื่องของกระดูกเรื่องของการปวดบ่าไหล่ด้วยค่ะเอาละค่ะก็ดูแบบแบบกว้างๆค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ